ปวดตั้งตั้งแต่หัวแล้วก็เท้าทั้งตัวเลย เมื่อก่อนเขาเอาแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาทำได้แล้ว
ป้าป่วยเป็นอะไรมาคะ
เป็นอัมพฤกษ์ รู้สึกว่า เดินไม่ได้อะแล้วก็ปวดเส้น
ปวดเส้น และแขนนะคะ แขนเป็นไงบ้าง
ปวด
หรอ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
สบายกว่า
สบายตัวและยกแขนขึ้นได้ไหมคะตอนนี้ ลองลองลองยกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ คุณป้านิดนึงคุณป้าป่วยเป็นอะไรมาคะ
เป็นอัมพฤกษ์
แล้วอาการเป็นยังไงคะ
รู้สึกว่า เดินไม่ได้อะ แล้วก็ปวดปวดเส้น
ปวดเส้นและแขนนะคะ แขนเป็นไงบ้าง
ปวด
หรอ แล้วแล้วออกมาเป็นพยานแล้วรู้สึกได้รับการรักษายังไงถึงออกมา
รู้สึกว่า
ยกแขนได้
สบายกว่า
สบายตัวและยกแขนขึ้นได้ไหมคะตอนนี้ ลองลองลองยกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
那一吐钱一吐钱，那靠没来呢，咱钱再伢吧钱落个到克拉了一块呢。
เพราะเขาปวดเอ่อปวดตั้งตั้งแต่หัวแล้วก็เท้าทั้งตัวเลย
แล้ว
来来路没看吧？
ไปไปหลายครั้งเลย แต่ก็ไม่ไม่ได้ผลอะไรเลยค่ะ
แต่น่ะจะน่า个那个，看你就那大个那就那个那个啥远了。
ตอนนี้เชื่อแค่พระองค์คนเดียวที่รักษา
就老兵光一干啥都你他们
อ๋อ เมื่อก่อนเขาเอาแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาทำได้แล้วค่ะ
多了的光呢。
เมื่อก่อนแบบแข็งมากเลย ตัวแข็งแบบเส้นเลือดแบบแข็งตัวมาก
โอ้ยขอบคุณพระเจ้า แล้วเขาเชื่อว่าพระเจ้ารักษาเขาหายแล้ว
นานๆเลยก็ใช้แบบมาบลานานบลาลิเมีย
我就那那个家乡嘛，不那个家了，
อืมเขาเชื่อว่าพระเจ้ารักษาเขาหาย
这一早就那那米了吧，看你。
ไม่จะไม่เชื่อในยาที่ได้รับในโรงพยาบาลแล้วค่ะ เชื่อในพระเจ้าค่ะ
โอ้ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
เอเมน
อาเมน อาเมนอาเมน
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าหน่อยสิคะ
อาเมน
แต่เอเมนเออ
ขอบคุณพระเจ้า อาเมน
เอเมน
เอเมน ขอบ